วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับภาพที่เชื่อว่าหลายคนที่รักการรถไฟอาจไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นบ่อยๆในยุคปัจจุบันเพราะเป็นภาพที่ทั้งหายากทั้งทรงคุณค่าและยังเต็มไปด้วยกลิ่นอายความทรงจำของอดีตที่ยังคงวิ่งอยู่ท่ามกลางปัจจุบัน นั่นก็คือการได้เห็นหัวรถจักรลาย Santa Fe 2คันทำหน้าที่นำขบวนรถไฟบรรทุกสินค้าของ BNSF แล่นผ่านสายตาเราไปอย่างสง่างามสำหรับคนทั่วไปมันอาจดูเป็นเพียงรถไฟขบวนหนึ่ง แต่สำหรับแฟนรถไฟภาพแบบนี้มีคุณค่าทางจิตใจสูงมาก เพราะมันคือการผสมผสานระหว่างตำนานและความเป็นจริงในยุคใหม่ เมื่อเสียงหวีดรถไฟดังขึ้นจากระยะไกล ทุกคนที่อยู่ริมรางต่างเริ่มจับตาไปยังปลายทางที่หัวขบวนกำลังจะปรากฏขึ้น แสงแดดยามสายส่องกระทบกับรางเหล็กจนเป็นประกาย เสียงล้อที่บดไปกับรางค่อยๆดังขึ้นทีละน้อยจนกระทั่งเรามองเห็นหัวรถจักรสองคันที่นำขบวน และทันทีที่สีสันของลวดลายโดดเด่นนั้นปรากฏต่อหน้า ความรู้สึกตื่นเต้นก็พุ่งขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัว สีแดงสดตัดกับสีเงินเงางามในลาย Warbonnet อันเป็นเอกลักษณ์ของ Santa Fe กำลังแล่นมาเคียงคู่กันอย่างสง่างามบนหัวขบวน มันเป็นภาพที่เหมือนหลุดออกมาจากอดีตแต่ยังคงโลดแล่นอยู่ในโลกจริง สำหรับหลายคน Santa Fe คือหนึ่งในสายรถไฟที่สร้างภาพจำชัดเจนที่สุดในประวัติศาสตร์การรถไฟอเมริกา เพราะตั้งแต่ช่วงกลางศตวรรษที่ 20 ลาย Warbonnet ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่ไม่ว่าใครเห็นก็จดจำได้ทันที หัวรถจักรสีเงินด้านหน้าพร้อมแถบแดงที่วิ่งพาดโค้งไปด้านข้าง และมีเส้นเหลืองแต่งขอบตัดอย่างลงตัว ทุกอย่างถูกออกแบบมาอย่างมีศิลปะและเต็มไปด้วยเอกลักษณ์ การได้เห็นหัวรถจักรในลายนี้สองคันนำขบวนพร้อมกัน จึงไม่ใช่เรื่องธรรมดาเพราะส่วนใหญ่ลาย Santa Fe ที่ยังเหลืออยู่ในปัจจุบันมักจะปรากฏเพียงคันเดียวในขบวน หรือต้องอาศัยความโชคดีจริงดีจริงจึงจะได้เห็นมาวิ่งคู่กัน เมื่อขบวนเคลื่อนใกล้เข้ามาเสียงเครื่องยนต์ดีเซลขนาดใหญ่ก็ดังกระหึ่มสะท้อนออกไปทั่วบริเวณ กลิ่นควันจางๆลอยมากับลมผสมกับเสียงล้อที่เสียดสีกับรางในจังหวะที่ต่อเนื่อง มันคือประสบการณ์ที่ทำให้รู้สึกถึงพลังมหาศาลที่กำลังขับเคลื่อนตู้สินค้าที่เรียงรายยาวสุดสายตา เสียงกระแทกของข้อต่อระหว่างตู้ดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ และทุกครั้งที่มองไปยังหัวขบวน ใจก็ยังจดจ่ออยู่กับสองหัวรถจักรในตำนานที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งแกร่ง สิ่งที่ทำให้หลายคนหลงใหลกับ Santa Fe ไม่ใช่เพียงเพราะลวดลายที่สวยงามเท่านั้น แต่เป็นเพราะมันสะท้อนถึงยุคสมัยหนึ่งขององค์การเดินรถไฟในอเมริกา ยุคที่การเดินทางด้วยรถไฟคือเส้นเลือดหลักของประเทศ และ Santa Fe เองก็เคยเป็นชื่อที่ผู้โดยสารทั่วประเทศคุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารหรูหราที่วิ่งระหว่างเมืองใหญ่ ไปจนถึงการขนส่งสินค้าครั้งสำคัญ หัวรถจักรลาย Warbonnet ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความน่าเชื่อถือ ความรวดเร็วและความงดงามที่จับใจใครต่อใคร แม้เวลาจะผ่านมานานและเส้นทางรถไฟจะถูกเปลี่ยนมือมาอยู่กับ BNSF แต่การได้เห็นหัวรถจักรในลายนี้วิ่งอยู่ ก็เหมือนการได้เห็นเศษเสี้ยวของตำนานที่ยังคงหายใจ BNSF เองถือเป็นหนึ่งในเครือข่ายรถไฟบรรทุกสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา การมีขบวนยาวหลายกิโลเมตรที่วิ่งข้ามรัฐเป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งที่ไม่ปกติคือการใช้หัวรถจักรเก่าที่มีลวดลายดั้งเดิมมาเป็นหัวขบวนอีกครั้ง ในหลายกรณีหัวรถจักรเหล่านี้ถูก repaint เป็นสีส้มและเขียวสไตล์ BNSF ไปแล้วแต่บางคันก็ยังคงเก็บลวดลาย Santa Fe เอาไว้และกลายเป็นเหมือนงานศิลปะเคลื่อนที่ที่วิ่งไปตามราง การได้เห็นสองคันในลายเดียวกันนำขบวนเดียวกันนั้น จึงเป็นประสบการณ์ที่แฟนรถไฟจำนวนมากเฝ้ารอคอย และเมื่อมีใครสักคนบันทึกภาพไว้ได้ ภาพนั้นก็มักจะถูกแชร์ต่อกันในชุมชนคนรักรถไฟอย่างรวดเร็ว ความน่าสนใจอีกอย่างคือสภาพการใช้งานจริงของหัวรถจักรเหล่านี้ ถึงแม้จะผ่านการใช้งานมาหลายสิบปี แต่ยังคงสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แรงม้าที่ส่งออกมายังคงพอเพียงที่จะลากตู้สินค้าหลายร้อยตู้ไปตามเส้นทางที่ยาวไกล บางครั้งหัวรถจักรอาจมีร่องรอยซีดจาง สีแดงอาจไม่สดเหมือนวันแรกที่ออกจากโรงงาน หรือโลโก้ Santa Fe อาจถูกขีดข่วนจนไม่สมบูรณ์แต่สิ่งเหล่านี้กลับเพิ่มเสน่ห์ เพราะมันคือร่องรอยของการเดินทางอันยาวนานที่ยังคงดำเนินอยู่ เมื่อขบวนแล่นผ่านไปกลางสายตาผู้ที่ยืนดูอยู่ริมทางต่างยกกล้องขึ้นมาบันทึกวินาทีอันทรงคุณค่านี้ไว้ เสียงชัตเตอร์ดังรัวตามจังหวะเสียงวิดีโอกล้องมือถือก็ถูกเปิดขึ้นพร้อมกัน ทุกคนต่างอยากเก็บความทรงจำนี้ไว้ให้นานที่สุด เพราะไม่รู้ว่าจะมีโอกาสเห็นภาพแบบนี้อีกครั้งเมื่อไร และบางทีสำหรับใครบางคนมันอาจเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้เห็นหัวรถจักร Santa Fe วิ่งจริงๆต่อหน้าไม่ใช่เพียงภาพในหนังสือหรือคลิปวิดีโอเก่าๆ การได้สัมผัสประสบการณ์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องขององค์การเห็นรถไฟ แต่ยังเป็นเรื่องขององค์การเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ ความทรงจำและความหลงใหลส่วนตัวหลายคนที่ยืนดูอาจเคยเป็นเด็กน้อยที่โตมากับโมเดลรถไฟลาย Santa Fe เคยนั่งจินตนาการถึงวันที่จะได้เห็นของจริง และวันนี้ความฝันนั้นก็ได้เป็นจริงแล้ว ต่อให้หัวรถจักรเหล่านี้จะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของขบวนบรรทุกสินค้ายาวเหยียด แต่สำหรับสายตาของแฟนรถไฟมันคือดวงดาวที่ส่องสว่างที่สุดในขบวน ขบวนรถไฟค่อยๆ เคลื่อนหายไปในระยะไกลเสียงหวีดสุดท้ายดังก้องกังวานก่อนที่ทุกอย่างจะค่อยๆเงียบลงทิ้งไว้เพียงเสียงสะท้อนของความทรงจำและความประทับใจที่ยังคงอยู่ในใจของผู้ที่ได้เห็น หลายคนยังยืนมองตามไปแม้ตัวรถไฟจะลับสายตาแล้วก็ตาม เพราะในใจยังคงเต็มไปด้วยความรู้สึกตื่นเต้น และไม่อยากให้ช่วงเวลาเหล่านั้นจบลง ทั้งหมดนี้คือการรีวิวและถ่ายทอดประสบการณ์การได้เห็นหัวรถจักร Santa Fe 2 คันนำขบวน BNSF ของจริงมันไม่ใช่เพียงเหตุการณ์เล็กๆในวันหนึ่งแต่เป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราย้อนนึกถึงตำนานอันยิ่งใหญ่ของโลกการรถไฟ และทำให้เราตระหนักว่าแม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไปมากเพียงใด แต่บางสิ่งบางอย่างที่มีคุณค่าและความหมายก็ยังคงอยู่เสมอ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับภาพที่เชื่อว่าหลายคนที่รักการรถไฟอาจไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นบ่อยๆในยุคปัจจุบันเพราะเป็นภาพที่ทั้งหายากทั้งทรงคุณค่าและยังเต็มไปด้วยกลิ่นอายความทรงจำของอดีตที่ยังคงวิ่งอยู่ท่ามกลางปัจจุบัน นั่นก็คือการได้เห็นหัวรถจักรลาย Santa Fe 2 คันทำหน้าที่นำขบวนรถไฟบรรทุกสินค้าของ BNSF แล่นผ่านสายตาเราไปอย่างสง่างามสำหรับคนทั่วไปมันอาจดูเป็นเพียงรถไฟขบวนหนึ่ง แต่สำหรับแฟนรถไฟภาพแบบนี้มีคุณค่าทางจิตใจสูงมาก เพราะมันคือการผสมผสานระหว่างตำนานและความเป็นจริงในยุคใหม่ เมื่อเสียงหวีดรถไฟดังขึ้นจากระยะไกล ทุกคนที่อยู่ริมรางต่างเริ่มจับตาไปยังปลายทางที่หัวขบวนกำลังจะปรากฏขึ้น แสงแดดยามสายส่องกระทบกับรางเหล็กจนเป็นประกาย เสียงล้อที่บดไปกับรางค่อยๆดังขึ้นทีละน้อยจนกระทั่งเรามองเห็นหัวรถจักรสองคันที่นำขบวน และทันทีที่สีสันของลวดลายโดดเด่นนั้นปรากฏต่อหน้า ความรู้สึกตื่นเต้นก็พุ่งขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัว สีแดงสดตัดกับสีเงินเงางามในลาย Warbonnet อันเป็นเอกลักษณ์ของ Santa Fe กำลังแล่นมาเคียงคู่กันอย่างสง่างามบนหัวขบวน มันเป็นภาพที่เหมือนหลุดออกมาจากอดีตแต่ยังคงโลด